ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยิ้มแก้มปริได้รับมาลัยแสนจากบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งครับเนี่ยคืออุ้มอิ่มพาดหัวข่าวเอาไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอชื่นชมนะครับทุกคนช่องคลื่นเสียงฟ้าใส Channel อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีโอกาสเข้าไปฟังนะครับไลฟ์สดบ่อยๆจากกลุ่มบ้านฮักกลุ่มนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกลุ่มบ้านฮักที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมครับทุกคนแล้วก็พี่ฟ้าใสเนี่ยขออนุญาตเรียกพี่ฟ้าใสนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรมีทัศนคติที่ดีมากๆอุ้มอิ่มข่าวกระแสเข้าไปฟังบ่อยครั้งนะครับแล้วก็เข้าไปทักทายอยู่เรื่อยๆนะต้องบอกว่าช่องคลื่นเสียงฟ้าใสเนี่ยโอ้โหทุกคนเข้าไปแล้วเนี่ยมีแต่พลังบวกทั้งนั้นนะครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้รับความสุขกลับมาจากช่องพี่เขานะครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่ามีแต่พลังบวกจริงๆนะครับแล้วเมื่อเช้านี้อุ้มอิ่มเนี่ยก็ได้เข้าไปดูไลฟ์สดจากพี่คลื่นเสียงฟ้าใสนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่หนึ่งเลยพูดเพราะนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทัศนคติดีมาก นะครับแล้วก็มีหัวใจที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเต็มเปี่ยมมากมายจริงๆนะครับแล้วเราจะสังเกตได้ว่าแฟนคลับของช่องนี้นะครับก็จะมีแต่พลังบวกทั้งนั้นเลยเข้าไปคอมเมนต์ไม่มีพลังลบเลยนะครับมีแต่พลังที่รักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีหัวใจจนกลายเป็นกลุ่มบ้านฮักคลื่นเสียงฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเนาะทุกคนเมื่อเช้านี้เข้าไปรับฟังแล้วก็มีแต่พลังบวกๆทั้งนั้นเลยซึ่งช่องนี้นะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่แค่ ปูทางที่จะรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเดียวนะครับแต่ช่องนี้เขาไม่ลืมมือผู้สร้างนั่นก็คือบอสโจนั่นเองครับทุกคนเนาะเมื่อเช้านี้ได้ยินพี่ฟ้าใสเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับบอสโจ อ่าพ่อลูกนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหช่องนี้มีแต่พลังบวกมากจริงๆนะครับนะบ่อยครั้งที่มิมข่าวกระแสได้เข้าไปฟังแล้วก็ได้รับแต่พลังบวกกลับมาตอนเช้าเช้าเนี่ยพี่ฟ้าใสก็จะมาไลฟ์สดคุยกับแฟนๆเนาะใครที่ตื่นเช้าเนี่ยแล้วอยากรับพลังบวกต้องเข้าไปที่ช่องนี้เลยครับคลื่นเสียงฟ้าใส Channel นะครับทุกคนเนาะเข้าไปกดติดตามไม่ได้เลยและเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องโอ้โห ยิ้มแก้มปริเลยนะ ตอนที่ได้รับรางวัลจากบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับน้องเนี่ยก็ได้โพสต์เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะบอกว่าขออนุญาตส่งงานมื้อนี้จ้าลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักหลาและ support หลาติดตามหลาให้กำลังใจหลามาโดยตลอดนะครับลาขอบคุณ เอฟ ซี บ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งเด้อจ้าที่ฮักแพงมอบมาลัยให้หลาวันนี้นะครับหลาดีใจแฮงที่พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยฮักหลาขนาดนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบขอบคุณ เอฟ ซี เกาหลี ที่สนับสนุนมอบมาลัยให้กับหลานะฮะขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักทุกท่านที่ฮักหลาสนับสนุนหลาและติดตามหลามาโดยตลอดนะครับหลาจะเป็นคนที่รู้จักวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพ่อเอกแม่หน่อยพ่อโจแม่นุชที่ท่านให้โอกาสหลาขอกราบขอบพระคุณแม่หน่อยพ่อเอกแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจและทีมพี่ๆสาวน้อยทุกท่านนะครับที่ฮักหลาให้โอกาสหลามาโดยตลอดจนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีวันนี้นะครับหลาขอบคุณทุกๆคนที่เมตตาหลาพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักทุกคนเด้อจ้านะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็มี เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งพลังเงียบได้มอบรางวัลน้ำใจให้น้องด้านหน้าเวทีด้วยนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี เกาหลีลิงน้อยสู้ๆด้วยนะครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องด้านหน้าเวทีครับแล้วก็มีของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายเลยที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเอามาให้น้องด้านหน้าเวทีครับสิ่งที่เราเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับการที่แฟนคลับให้การตอบรับดีขนาดนี้แฟนคลับเนี่ยสวนมาด้วยกำลังใจที่ล้นหลามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็สวนกลับด้วย ความพัฒนาตัวเองร้องเล่นเต้นเพลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับสิ่งที่น้องมอบให้ เอฟ ซี แฟนคลับกลับคืนมาก็คือความเป็น professional มากยิ่งขึ้นความเป็นอุ๋งอิ๋งที่มีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยด้านหน้าเวทีคือเป็นโปรมากยิ่งขึ้นเป็นคนที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการฝึกฝนและก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนั่นเองครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยติเตือนยังไงอุ๋งอิ๋งก็คือรับฟังตลอดนะครับต้องบอกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็จะมีบางกลุ่มเนาะที่เป็นห่วงน้องในเรื่องของเสียงร้องในเรื่องของ performance ด้านหน้าเวทีใช่ไหมครับแต่อุ๋งอิ๋งไม่มองข้ามสิ่งติเตือนเหล่านั้นจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับน้องมาพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอไม่เคยแบบว่าเออฉันจะไม่ทำนะไม่เคยแบบว่าฉันจะ ไม่พัฒนาตัวเองต่อนะแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือด้านหน้าเวทีคือน้องเก่งขึ้นมากๆนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่าสุดเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้ครับคือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะครับ performance ด้านหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งนิ่งมากยิ่งขึ้นสายตาที่มองกับประชาชนที่มาให้กำลังใจน้องน้องมีสายตาที่ เต็มเปี่ยมกับ พลังบวกมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนน้องพร้อมที่จะส่งพลังบวกให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่สม่ำเสมอนั่นเองครับทุกคนต้องขอชื่นชมนะตรงนี้ไม่ใช่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยมอบพลังใจให้ล้นหลามเราจะไม่พัฒนาตัวเองแต่เด็กผู้หญิงคนนี้พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการแสดงด้านหน้าเวทีการแสดง บนทีวีบนจอแก้วต่างๆอุ๋งอิ๋งก็พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนที่ไปออกนะครับน้องก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเองครับทุกคนเมื่อคืนนี้ดีใจกับน้องมากๆที่ได้รับรางวัลน้ำใจจากพี่คลื่นเสียงฟ้าใส Channel นะครับแล้วก็กลุ่มบ้านฮัก นะครับบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งชื่อน่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นับดูแล้วนะไม่รู้แหละแอดมินอุ้มอิมบอกมาลัยแสนไว้ก่อนทำหน้าปกบอกมาลัยแสนไว้ก่อนนะครับก็โอ้โหจำนวนเงินเยอะมากๆแล้วก็ดีใจกับน้องนะครับซึ่งเราได้ไปดูพี่คลื่นเสียงฟ้าใสเนี่ยไลฟ์สดแล้วมีแต่พลังบวกมีแต่พลังรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็เมื่อคืนนี้โอ้โหมาลัยแบบ สะกดทุกสายตานะครับสำหรับมาลัยของอ่าบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับน่ารักมากๆและเมื่อคืนนี้ทุกคนน้องเนี่ยมาในชุดสีน้ำเงินนะสวยงามนะครับแล้วก็ แต่งหน้าทำผมโดยพี่แองจี้อีกเช่นเคยนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้น้องก็โพสต์ลงเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะครับทุกคนเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือทำงาน เยอะมากๆแล้วน้องก็หลังจากโพสต์เสร็จคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะนอนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่อนข้างจะเล่นดึกอยู่เหมือนกันนะครับและต้องบอกว่าเมื่อเมื่อวันที่แล้วเนาะเมื่อวันก่อนที่แล้วเหมือนอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะโดนดึงด้านหน้าเวทีอีกนะครับทุกคนถ้าใครได้ติดตามเนาะแล้วพี่หมอนอิงก็คือแบบโอ้โหมีไหวพริบดีมากๆก็คือปัดมือออกทันนะครับนะด้านหน้าเวทีก็คือไม่รู้ว่าน้องจะต้องเจออะไรบ้างแต่สิ่งที่อุ๋งอิ๋งทำได้ก็คือเป็นคนที่มีสตินะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยชักสีหน้าเลย เวลาโดนดึงอะไรต่างๆนะครับน้องก็คือยิ้มสู้จริงๆนะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับนะอ่ะวันนี้ยินดีด้วยกับน้องนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีพลังบวกให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่สม่ำเสมอไม่เคยโพสต์สิ่งลบๆให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับมีแต่โพสต์คำคมโพสต์พลังบวกอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็อ่ะส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยในทุกๆการเดินทางนะครับซึ่งต้องบอกว่านะการเป็นศิลปินเนาะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้นอนตรงเวลาไม่ได้ทานตรงเวลานะครับก็คืออ่ามีความขยันมากขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปนะครับความ active ตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับการเป็นศิลปินก็ส่งกำลังใจไปให้น้องในทุกๆการเดินทางในทุกๆก้าวของการเป็นศิลปินด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็เอาเรื่องราวของกลุ่มบ้านฮัก ฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับมาฝากทุกคนเนาะต้องบอกว่ามาลัยแน่นมากๆแล้วก็เป็นมาลัยที่สวยงามมากๆสำหรับเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูในคลิปคลิปต่อไปนะครับทุกคนว่าในช่องพี่คลื่นเสียงฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์อะไรน้องอีกนะครับเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ